สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รักในงานเกษตร รักในงานอาชีพ รักในการท่องเที่ยวนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ พามาดูแปลงข้าวอันนี้ เป็นข้าวเจ้านะครับ น้ำเยอะไปหน่อยครับ แต่ถ้าดูด้วยสายตาก็คือพอดีนะครับ ข้าวสม่ำเสมอพอดีพอดี แต่เราดูแบบนี้เหมือนกับบางไปหน่อยนะครับ ถ้าเราไขน้ำข้าวจะแตกกอดีกว่านี้ แต่ผมเสียดายน้ำนะครับ เพราะแปลงนี้เป็นดินออกจะอยู่ที่โคกนะครับ นี่ครับ ข้างๆก็เป็นฟาร์มวัวฟาร์มควายนะครับ ก็จริงๆที่แปลงเดียวกันนะครับ แบ่งซื้อจากเขามานะครับ ซึ่งรู้สึกว่าเสียดายน้ำนะครับ ข้างกันก็เป็นแปลงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกันนะครับ มีตรงนี้แปลงเดียวที่ทำนานะครับ เราขุดดินทำนา ก็เลยยังไม่อยากปล่อยน้ำออกนะครับ มันจะเป็นบางแปลงที่เรามีน้ำกับไม่มีน้ำ เพราะว่ามันเป็นที่ดอนนะครับ ไม่ใช่ที่ลุ่ม เดี๋ยวจะพาไปดูที่น้ำน้อยๆหน่อยนะครับ พรุ่งนี้ก็น่าจะครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ หลังจากไถหว่านนะครับ ข้าวนาหว่าน ถ้าเราปล่อยน้ำนี่อันนี้พอดีนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราปล่อยน้ำหญ้าอาจจะเกิด ผมเลยไม่อยากปล่อยน้ำด้วยครับ ทีนี้น้ำน้อยน้อยนะครับเนี่ย น้ำน้อยดูข้าวจะหนาขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถัดไปแปลงก็น้อยลงไปอีกนะครับ ผมจึงมีความว่าเสียดายน้ำ ถ้าผมปล่อยแปลงนั้นก็จะลงมาแปลงนี้ ปล่อยแปลงนี้ก็จะลงไปแปลง มันจะน้ำจะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือฟาร์มวัวฟาร์มควายนะครับ เจอกันวันนี้ช้า อ่า ตอนเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครบหนึ่งเดือนนี่นี่ ถ้า ถ้าน้ำไม่มีครับ ข้าวจะดูเขียวสม่ำเสมอครับ แต่จะมีวัชพืช มีมั่งครับ ถ้าผมไขน้ำมาเยอะๆ ก็คือจะมาลงอยู่แปลงนี้นะครับเพื่อนๆ มีอาหารป่านะครับ เพื่อนๆเคยทานกันไหมครับ ต้นใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันใหม่นะครับ เดี๋ยวอีกประมาณต้นเดือนผมจะเอาปุ๋ยมาลงนะครับ แล้วจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ถ้าน้ำน้อยรู้สึกว่าเราจะเห็นความเขียวของข้าวนะครับ เจอพายุกันมาทั่วประเทศครับ ช่วงนั้น อ่า ท่วมข้าวหมดนะครับ แต่เราท่วมไม่นานนะครับ จะลดหลั่นกันไปเรื่อยๆ อีกสักประมาณ สี่ห้า วัน จะให้ปุ๋ยครับ ทีแรกว่าเราจะให้ปุ๋ยเมื่อสัก สี่ห้า วัน เกรงว่าต้นข้าวจะงามเกินนะครับ เดี๋ยวจะล้มนะครับนี่ครับ ยิ่งน้ำน้อยดูแล้วเขาหนาสม่ำเสมอครับ เปรียบเทียบกันด้วยครับ เดี๋ยว แปลงนั้นมีน้ำเยอะข้าวห่าง ผมจะดูว่าเขาจะแตกกอขนาดไหนนะครับ อันนี้ น้ำน้อยความเขียวเริ่มมาแล้วนะครับ ต้นเดือนสิงหา เตรียมให้ปุ๋ยเพราะเขายังมีความชื้นอยู่นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกันด้วยนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงข้าวเจ้า คนเกษตรพากินพาเที่ยวพาทำนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ